มาะฮะ
พี่ไปก่อนเตอะ
น้องไปก่อนไอ้เปิ้นเหมาะกับน้องไอ้เปิ้นตัวน้อยเดียว
มึงหันใส่เสื้อยีนก่อนมันเหมาะกับปี้มึง
หัน เหมาะกับน้องไอ้เปิ้นตัวน้อยเดียว
เด่น มึงไปก่อนแล้วแต่มึงเตอะ
ไอ้เจ้า ไอ้จื้ออย่างเจ้า น่ารักนะจังอ่ะ มีแฟนแล้วยังเจ้า เนี่ย แก้มเป็นมัดเป็นมัด
มันไม่ใช่เปิงมันีไม่ใช่เปิงกับมึง
ใจบด
ตัว ไปอยู่กับเปิ้ลก็ดอยสะเก็ด
ไปแล้วสเก็ตปะหนี
ดอยสะเก็ด
แม่แตง
ดอยสะเก็ด
แม่แตง
ตัวไปอยู่กับเปิ้ลโอ้ตัวไปต้องอู้
ไปอยู่กับน้องดีกว่าเจ้า
ตัวไปต้องอู้อย่างสักอย่างไปอยู่กับเปิ้ลแพ้
ไอ้ต้องอู้นักเจ้า อยู่กับน้องเจ้า
มาอยู่กับเปิ้ลแพ้เนี่ย
อยู่กับน้อง
เด่นนภายกคือปี้มึง
ห้องน้องปี้มาได้ไอ้ประตัวน้อยเดียวต้องเป็นของน้อง
เอาให้กูนี่
น้อง
เปิ้นฮื้อมาเข้ากองถ่าย พอหันบ่าวเนี่ยนะลากกันไปลากกันมา กูรำคาญอีสองคนนี่ขอได้สักคำเถอะเฮ้ยหันบ่าวน้อยบัดได้หันบ่าวตึงบัดได้ ดดใส่ดดใส่เฮ้ย อันลำเหลือกระเทยหมู่นี่
น้อง ของน้องพี่โอ
ของปี้
ของน้อง
ของปี้
ง้างก่อนง้างพูด
ของปี้
ของน้อง
ของปี้
ของน้องของพี่ไอ้ยังอ่ะ
อีเด่นนภา อีโอเด็กไป กองถ่ายพร้อมแล้วเปิ้นว่าพร้อมพร้อมพร้อม
อยู่กับเบา
มาเรื่องมาลู่บ่าวกันอยู่นี่
น้องชอบคน
ไอ้
อุ้ย
นี้
น้องชอบไอ้ป่ะน่ะ
เปิ้นว่ากองถ่ายพร้อมแล้วมาเล่นบ่าวมาอู้บ่าวอยู่นี่
น้องจะเอาไอ้เนี่ย
ผัวกูกูนัดมา
ผัวปี้
เออนี่ผัวกูมึงเอา
อันกับไปก็
ยังอ่ะ
ไป
อีสาว2,000 ลูกสาวมึงอย่างไรล่ะฮะ
เจ้า
มึงเอาลูกสาวกูมันจีบกูได้อย่างไร
เอ อตายแล้ว
ฮะ เรดาร์มันรู้อ่ะ มึงแหมโหนมึงแหมโหนอีวอก
อีเดนแล้วพาอีโอเดนอะ
มึงอ่ะมึงเนี่ยจะจีบกูยัง
สายตามันมาดีโอ้ ยสุมาเจ้าแม่
อีวอก
คุณแม่
อีกระเทยควาย
ข้าเจ้าก่อนนึกว่าบ่าว
กูใกล้
กูนัดบ่าวใส่เสื้อยีนกูไม่คิดว่ามึงจะมา เจ๊เหินอีเจ๊เหินเฮ้ยมาเป็นเรื่องเป็นราวอีโอเดตอีเดนนภาเร็วๆเข้ากองถ่ายเฮ้ยมันนัดมาถ่ายหนัง
บ่าวกันนะ บ่าวตลอดฮะ
พี่โอเหมาะฮะ
พี่ไปก่อนเตอะ
น้องไปก่อนไอ้เปิ้นเหมาะกับน้องไอ้เปิ้นตัวน้อยเดียว
มึงหันใส่เสื้อยีนก่อนมันเหมาะกับปี้มึง
หัน เหมาะกับน้องไอ้เปิ้นตัวน้อยเดียว
เด่น มึงไปก่อนแล้วแต่มึงเตอะ
ไอ้เจ้า ไอ้จื้ออย่างเจ้า น่ารักนะจังอ่ะ มีแฟนแล้วยังเจ้า เนี่ย แก้มเป็นมัดเป็นมัด
มันไม่ใช่เปิงมันไม่ใช่เปิงกับมึง
ใจบดี
ตัว ไปอยู่กับเปิ้ลก็ดอยสะเก็ด
ไปแล้วสเก็ตปะหนี
ดอยสะเก็ด
แม่แตง
ดอยสะเก็ด
แม่แตง
ตัวไปอยู่กับเปิ้ลโอ้ตัวไปต้องอู้ตัวไปต้องอู้อย่างสักอย่างไปอยู่กับเปิ้ลแพ้
ไปอยู่กับน้องดีกว่าเจ้า ไอ้ต้องอู้นักเจ้า อยู่กับน้องเจ้า
มาอยู่กับเปิ้ลแพ้เนี่ย
อยู่กับน้อง
เด่นนภายกคือปี้มึง
ห้องน้องปี้มาได้ไอ้ประตัวน้อยเดียวต้องเป็นของน้อง
เอาให้กูนี่
เปิ้ลฮื้อมาเข้ากองถ่าย พอหันบ่าวเนี่ยนะลากกันไปลากกันมา กูรำคาญอีสองคนนี่ขอด่าสักคำเถอะเฮ้ยหันบ่าวน้อยบัดได้หันบ่าวตึงบัดได้ ดดใส่ดดใส่เฮ้ย อันลำเหลือกระเทยหมู่นี่
ของน้อง
ของปี้
ของน้อง
ของปี้
ย้างก่อนย้าง
ของปี้
ของน้อง
ของปี้
ของน้อง
อีเด่นนภา
ปี้อะยังอ่ะ
อีโอเด็ตไป กองถ่ายพร้อมแล้วเปิ้นว่าพร้อมพร้อมพร้อม
อยู่กระเป๋า
มาดื้อมาลู่บ่าวกันอยู่นี่
น้องชอบคน
อ้าย
อุ้ย
นี้
น้องชอบอ้ายคุณอ่ะ
เปิ้นว่ากองถ่ายพร้อมแล้วมาเล่นบ่าวมาอู้บ่าวอยู่นี่
น้องจะเอาอ้ายเนี่ย
ผัวกูกูนัดมา
ผัวปี้
เออนี่ผัวกู
เอออันกับไป
มึงเอา
ยังอ่ะ
ไอ้
อีสาว2,000
เจ้า
ลูกสาวมึงอย่างไรล่ะฮะ มึงเอาลูกสาวกูมันจีบกูได้อย่างไร
เออ ตายแล้ว
ฮะ เรดาร์มันรู้อ่ะ มึงแหมคนมึงแหมคนอีวอก
อีเดนนภาอีโอเดนอะ
มึงอ่ะมึงเนี่ยจะจีบกูยัง
สายตามาบัดนี้โอ้ ยสุมาพระเจ้าแม่
อีวอก
คุณแม่
อีกระเทยควาย
ข้าเจ้าก่อนนึกว่าบ่าว
กูใกล้
กูนัดบ่าวใส่เสื้อยีนกูบอกคิดว่ามึงจะมา เจ๊เหินอีเจ๊เหินเฮ้ยมาเป็นเรื่องเป็นราวอีโอเดตอีเดนนภาเร็วๆเข้ากองถ่ายเฮ้ยมันน่ามาถ่ายหนัง